ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู สูตรมาเข้าไอ้สูตรมาครบสองตัวบนถึงสามตัวนั้นเพื่อนนะ สูตรเก่าเรางวดที่ผ่านมาเข้านั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาเข้าวันนี้ผมก็ มาดูว่ามันเข้า แต่แต้มงวดที่ผ่านมาไม่เข้านั้นเพื่อนนะแต้มสองตัวบนไม่เข้าแต่ ที่ผมจับให้เพื่อนไปสูตรนี้มันเข้า เอามาตามต่อนั้นเพื่อนนะ มาตามต่อว่าสูตรนี้ เขาจะเดินต่อไหม เผื่อเพื่อนชอบก็ ชอบก็จัดนั้นเพื่อนนะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็เพื่อนก็ ดูสูตรต่อไป แต่ว่าสูตรนี้มันเป็นอย่างนี้งวดที่ผ่านมามันเข้างวดนี้เขาจะเข้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวปรับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนั้นเพื่อนนะ เพื่อวัยรุ่นดู สูตรนี้ ดูนั้นเพื่อนนะที่ผม เขียนเนียนเพื่อนเนี่ย งวดที่ผ่านมามันเข้านั้นเพื่อนนะเดี๋ยวลงหน่อยนึง นี่ ที่ผมเขียนสองตัวบนนี่เข้างวดที่ผ่านมาเพื่อน ผมมาดูแล้ว ผมว่ามันเข้าเนี่ยผมก็เลยมาวง ผมว่าจะเอาหลักร้อยใส่ผมชอบหลักร้อยสองตัวนะงวดที่ผ่านมาผมได้เขียนสองสองชุดขึ้นมาเพื่อนนี่ เนี่ยมันเข้านี่ เนี่ยที่ผมหนีบไปเนี่ยเอาตัวหนีบหนีบไว้เนี่ย มันเข้าเข้าข้างบนเข้าข้างล่างนั้นเพื่อนนะเข้าบนเข้าล่างได้ล่างชุดหนึ่งสูตรนี้รู้สึกว่าจะเข้าบนเข้าล่างนั้นเพื่อนนะ ผมดูแล้ว เข้าบนนี่เข้ามาตลอดแล้วที่นี่ ล่างนี่ก็มีเป็นบางงวดที่เข้าแต่เห็นเข้าบ่อยนั้นเพื่อนผมดูดูย้อนหลังนะ ดูย้อนหลังก็เข้า นี่ผมเขียนสองชุดนั้นเพื่อนนะ ผมว่าเจ้าหลักร้อยใส่ หลักร้อยใส่ผมเขียนสองชุดเข้า ผมก็เลยวงไปชุดเดียว เนี่ยงวดที่ผ่านมา เนี่ยมันเข้าสองตัวบนเข้าสองตัวล่าง ได้บนได้ล่างผมผมก็เลยเขียนขึ้นมาสองชุดผมว่าจะเอาหลักร้อยใส่ ผมชอบหลักร้อยสองตัวงวดที่ผ่านมา ชอบสาม ชอบสามกับห้าแปดไม่ชอบมันก็มาแปด งวดนี้ผมไม่ทิ้งผมเอาหมดทุกตัวนั้นเพื่อนนะหลักร้อยผมเข้ามาเป็น ตามที่เพื่อนเห็นตามที่ผมถ่าย ผมจะเขียนเอาให้หมด เอาลองดูนะเผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะเผื่อมันเข้าต่อ อ่ะไปดู สูตรแล้วค่อยมาดูสองตัวบนที่ จับนั้นเพื่อนนะ เข้ามาตั้งแต่ หลังจากร้อยเอ็ดนะเพื่อนนะสูตรนี้เข้าหลังจากร้อยเอ็ดก็เข้ามายาวตลอดเลยสองตัวสามตัว สูตรนี้ผมนับดูเมื่อวานนี้ เข้าหลักร้อยนะเพื่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า สิบเก้า เข้าสามตะบนสิบเก้างวดเดินเพื่อนนะ ที่ไม่ที่หลักร้อยไม่เข้ามีอยู่สามงวด งวดที่ออกสาม สามห้าสอง สามเก้าสองกับงวดที่ผ่านมาไม่มีแปดมีสามงวดนอกนั้นครบครบหลักร้อย งวดนี้จะครบหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะ อ่ะเลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ที่ทาง ภูมิกับน้องจอกไลน์มา สูตรนี้นั่นเพื่อนนะ แกก็ว่าว่าสูตรนี้เข้า อยู่ในไลน์ไลน์ก็อยู่ในเครื่องเรานี่แหละ อ่ะงวดที่ผ่านมาถือว่าเข้านั่นเพื่อนนะ เข้า เข้าสองตัว แต่ที่นี่ ดูหลักร้อยตัวชนมันมาชนกับเลขอยู่ในกลุ่มนี้ไหมมันมีอยู่สามงวดที่ไม่เข้านั้นเพื่อนนะ ตรงนั้นเข้าหลักร้อยมาตลอดนี่มีงวดนี้เพื่อนนี่ไม่เข้าหลักร้อยงวดนี้ไม่เข้าหลักร้อย แล้วก็งวดนี้ไม่เข้าหลักร้อยจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่งวด ในจำนวนในจำนวน เกือบหนึ่งปีนั้นเพื่อนนะ ในจำนวนเกือบหนึ่งปียี่สิบสามงวด ยี่สิบสองงวดผ่านไปงวดนี้งวดที่ยี่สิบสาม เพื่อนว่าสูตรนี้ งวดหน้านี่จะมาหลักร้อยบ้างไหม จะมีหลักหน่วยไหมจะมีหลักสิบไหม อืม อ่ะไปดู ดูที่ผมเขียนเป็นสองตัวสองตัวบนให้เพื่อนไปนะ ที่เพื่อนเห็นแบบเมื่อกี้นี่แหละ แล้วผมจับตามแต้มผมถ่ายไปที่นึงแล้วนะเพื่อนนะ นี่ผมไปชนกับหลักสิบที่เพื่อนเห็นหลักสิบเมื่อกี้นี่ที่ข้างบน เออนี่ผมจับชนหลักสิบมาแล้วที่นี่จับชนหลักสิบมาแล้ว ก็เลย ผมเลยชนหลักสิบให้เพื่อนไปเลยตัวไหนมันอยู่หลักสิบบ้างนี้ที่นี่ผมก็เลยวาง ก็เลยมาถ่ายใหม่ ถ่ายเฉพาะชุดนี้ไปก่อน ไอ้ชุดที่ว่าผมถ่ายตัดหลักสิบผมตัดเรียบร้อยตามวงเรียบร้อยแล้วนั้นเพื่อนนะ อยู่ในนี้ คลิปโน้นผมอธิบายคลิปที่ถ่าย และคลิปนี้ผมมาถ่ายใหม่ อ่าผมจับ จับตามนี่เลยนะเพื่อนนะ แปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง จับตามตัวเลขนี้เลย อ่างวดที่ผ่านมาเข้า เข้าสองตัวบน ได้สองตัวล่าง หลักร้อยไม่มา งวดนี้เพื่อนว่าจะมาตัวไหน ลองดูนะเพื่อนนะ ที่ผมติ๊กไว้นี่ตามหลักสิบก็หมายความว่าเพื่อนก็กลับหลักสิบด้วย มันก็มีหลายตัวที่ว่าหลักสิบที่มันนี่ มันมีบางชุดที่ว่ามันมันไม่ต้องกลับบางทีมันไปชนหลักสิบกับหลักหน่วยมาด้วยกันอย่างนี้ก็ต้องกลับนั้นเพื่อนนะ แต่งวดนี้ เราจะจับตรงหลักไหมอันนี้คือไม่ปักหลักแล้วนี่เรามาจับ ก็ต้องหาหลักสิบมาจับให้ให้แน่นอนนั้นเพื่อนว่ามัน หลักสิบเป็นตัวไหนหลักหน่วยเป็นตัวไหน แต่นี่งวดเท่างวดที่ผ่านมาจับถูก จับถูกทั้งบนทั้งล่าง ตรงหลักด้วยตรงหลักทั้งบนทั้งล่างงวดนี้จะตรงหลักไหมอันนี้เราไม่รู้นั่นเพื่อนนะเพราะว่าผมก็จับตั้งแต่เลขแปดไป อ่าตามที่บอกเมื่อกี้นี้แล้วก็ตามแต้ม อันนี้แต้มหนึ่งไม่มีผมก็ วงตามหลัก แต้มหนึ่งไม่มี อย่างนี้แต้มสามมี อย่างนี้ แต้มสี่ไม่มี แต้มสี่ไม่มี แต้มสี่ไม่มีแต่มันเข้าหลักอย่างนี้เพื่อนๆชอบชุดไหนก็เอาไปนั้นเพื่อนนะ ชอบชุดไหนก็เอาไปแต่ ตัวที่ผมติ๊กไว้เนี่ยคือหมายความว่าต้องกลับด้วย อย่างติ๊กสองติ๊กอย่างเงี้ย เพื่อนต้องกลับด้วย คลิปนี้ผมไม่ได้ให้ดูหลักสิบนั้นเพื่อนนะแต่ผมก็ติ๊กไว้แล้ว ตัวที่ผมติ๊กหมายว่าต้องกลับด้วย เพราะผมยังไม่ถ่ายหลักสิบที่นี่ผม ผมชนเฉพาะผมคนเดียวเสร็จแล้วก็เลย มาเขียนใส่หน้าเดียวกันผมเขียนหลักสิบไว้นี้แล้ว ก็เลย มาคลิปที่ผ่านมาก็เลยถ่ายให้เห็นหลักสิบด้วยถ้าดันขึ้นไปเห็นหลักสิบเลย เดี๋ยวที่นี่หลักสิบผมยังไม่ถ่าย แต่ผมก็อธิบายให้เพื่อนไปแล้วว่า ตัวที่ผมติ๊กสองติ๊กนี่หมายความว่าต้องกลับด้วย จะเป็นตัวไหน อยู่ช่วงระหว่างกลางมันติ๊กไม่ได้อย่างนี้ก็ก็ต้องติ๊กอีกทีหนึ่งอย่างนี้เพื่อนนะต้องกลับอีกทีนึงว่าตัวไหนจะเป็นหลักสิบ แต่ถ้าเกิดมันฟุกเข้าสองตัวบนตรงมันก็ดีนะเพื่อนนะถ้าเกิดว่ามันเป็นกลับหลักอย่างนี้ก็ มันก็ไม่แน่เพราะว่ามันมันสูตรครบสองตัวบนแต่ที่เราไม่เขียนตามตามตัวเลขที่เราทำได้ เกิดว่าหลักหน่วยไปเป็นหลักสิบหลักสิบไปเป็นหลักหน่วยอย่างนี้ก็มันจะไม่เข้า ถ้าเกิดเอาหลักร้อยมาใส่หลักร้อยตรงได้โต๊ดก็ยังดี อืม อันนี้คือพูดพูดความจริงนั้นเพื่อนนะ อ่าพูดความจริงถ้าเกิดว่าหลักสิบเป็นเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยไปเป็นหลักสิบอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเอาหลักร้อยมาใส่ตรงกันถ้าเกิดมันได้โต๊ดมันก็มันก็ดีไป ถ้าเกิดจับไม่เข้าแล้วที่นี่มันก็จะหนีไปแต่นี่ก็ อันนี้คือจับตามตัวเลขนั้นเพื่อนนะ แต่ผมก็มั่นใจว่าดูตามหลักร้อยแล้ว โอ้ดูตามหลักสิบแล้ว มันเข้าแต่มันมีหลักสิบต้องกลับด้วยอย่างนี้เพื่อนมันมีไปชนหลักสิบด้วยหลักหน่วยไปชนหลักสิบ อย่างพวกนี้ ที่ติ๊กนี่ ที่เอาดินสอวงวงติ๊กนี่ แต่มันเด่นอยู่ข้างล่างแล้วล่ะตามตามที่ผมนี่นี่มันเด่นอยู่ข้างล่างแล้วเพื่อนชอบตัวไหนก็เอาไป หรือจะกลับก็แล้วแต่นั้นเพื่อนนะอันนี้คือทำตามอย่างเหมือนกันอย่างงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมก็จับไปตามตัวเลข งวดที่ผ่านมาจับไปตามตัวเลขนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาตำแหน่งแรกได้เลขสามเลขสี่ ผมก็จับไปสามสี่ มันก็เข้า เข้าตรงหลัก อ่ามาเข้าแถวที่สองงวดที่ผ่านมาสองตัวบนสองตัวล่าง เข้าแถวที่แถวที่สามดิ หนึ่งสองสามมาเข้าแถวนี้งวดที่ผ่านมา งวดนี้ไม่รู้จะเข้าแถวไหน งวดที่ผ่านมาเข้าแถว เข้าแถวที่สอง แถวที่สาม เนี่ย หนึ่งแถวสองแถวสามแถวข้างบนก็เขียนเหมือนกันผมว่าจะเขียนเอาหลักร้อยใส่ ผมชอบหลักร้อยสองตัว ว่าจะหลักร้อยใส่ข้างหน้า อ่ะ อันนี้คือสองตัวบนนั้นเพื่อนนะสองตัวบน แต่ว่าผมเขียนตรงตรงตามตามหลักแล้วที่นี่บางที มันมีหลักสิบ หลักสิบกับหลักหน่วยอยู่ด้วยกันก็มีเพื่อนจับชนแล้ว อ่ะ ถ้าเกิดชุดนี้เข้าก็ถือว่าฟุกไปนานเพื่อนนะแต่มันเข้าแต้มแล้วมันเข้าแต้มแล้วงวดที่ผ่านมาไม่เข้านี่ผมทำเข้าแล้ว ก็จะเป็นแต้มไหนก็ไม่รู้นั่นเพื่อนนะ แต้มจะมีอยู่หกแต้ม แต้มมีอยู่หกแต้มจะเป็นแต้มไหนก็ดูเอานานเพื่อนนะ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน สูตรมาครบสองตัวล่างสองตัวบน ยี่สิบ ยี่สิบสองงวดติดนั้นเพื่อนนะยี่สิบสองงวดติด งวดนี้งวดที่ยี่สิบสามงวดหน้าก็หนึ่งปีเต็ม เพราะว่ามันเข้าตั้งแต่หลัง หลังร้อยเอ็ดนั้นเพื่อนนะ หลังร้อยเอ็ดนี่หกหกสองนี่ หลังจากร้อยเอ็ดมาร้อยเอ็ดมันหกศูนย์หก อ่ะ มาครบสองตัวบนถึงสามตัวนั้นเพื่อนนะ ที่ไม่ครบสามตัวบนมีอยู่สี่งวดนอกนั้นครบอ่ะ เอาไปพิจารณาให้ดีนั้นเพื่อนนะจะเป็นตัวไหน จะตรงหรือจะกลับอยู่นี่สองตัวบน หลักร้อยจะอยู่กลุ่มนี้จะเป็นตัวไหน งวดนี้จะมีหลักร้อยไหมเพราะว่ามันพลาดหลักร้อยมาสามงวดสี่งวด อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ